สวัสดีค่ะ มีคนถามหลังไมค์มาหลายเด้อค่ะว่าเฮ็ดงานกับพี่มาร์กอะ มื้อมื้อหนึ่งเฮ็ดอิหยังแหน่ หนึ่งเลยเด้อจ้าที่อ๋อยเฮ็ดก็คือ อัปสตอรี่ สองไปโพสต์ตรงที่คำว่าฉันคิดอะไรอยู่ แล้วก็ถ่ายรูปใส่ข้อความอย่างสร้างสรรค์ลงไป อันที่สาม อัปคลิปเรียวสั้นๆบ่เกินหกสิบวิก็คือหนึ่งนาที อันนี้อ๋อยก็อัปแล้วแต่ว่ามีอิหยังให้อัปหลายรึบ่หลายคลิปต่อมื้อก็แล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละมื้อ อันที่สี่ก็คืออัปคลิปยาวสามนาทีขึ้นไป ลง ลงในเฟซ อันที่ห้าสนทนาไปเว้ากันนำหมู่ โตบตอบโต้หมู่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่หมู่เว้าหรือว่าพิมพ์มาในโพสต์ของเราคอมเมนต์มาเราก็ไปตอบ แล้วก็ไปเยี่ยมหมู่อยู่บ้านจักสองสามอัน อืม ไปคุยกับหมู่ทุกบ้านเลยค่ะ ผู้ใดมาเว้ากับเรา เราต้องไปคุยกับหมู่ พี่มาร์คเลามัก เลา เลาอยากให้มีหมู่หลายหลาย ปฏิสัมพันธ์นี่สำคัญมาก แล้วก็สิ่งที่สี่ก็คือเฮ็ดตามคำสั่งที่พี่มาร์คเลาสั่งมาให้แต่ละมื้อ แต่ละมื้อเลาสิสั่งบ่คือกัน มันสิมีข้อความขึ้นมา เป็นข้อความ จะบอกว่า โอ้ ตัวอย่างเด้อค่ะเด้อ วันนี้คลิปของคุณสุดยอดมากมีคนดู คุณสามารถอัพคลิปเรียวลงได้อีก เราก็คลิกไปตรงคำสั่งของพี่มาร์คเลยนะคะ แล้วพี่มาร์คก็จะบอกว่าสร้างเรียวใหม่ อืม นั่นแหละ เราก็ไปคลิกเลย คลิกสร้างเลย เฮ็ดเดี๋ยวนั้นทันทีเลย แล้วส่วนใหญ่อ๋อยสิใช้กล้องของเรียว แล้วก็พยายามใช้ accessory ที่พี่มาร์คเลาให้มาไว้ใน ในเฟซเด้อค่ะเด้อ บ่ว่าจะเป็นกล้องจากเฟซ ถ่ายรูปก็กดตรงรูปแล้วก็ไปกดกล้อง ส่วนใหญ่อ๋อยจะใช้อันนี้ น้อยมากที่อ๋อยจะไปถ่ายรูปไว้หรือว่าอัดคลิปไว้แล้วก็เอามาลง แต่ว่าถ้าสามนาทีขึ้นไปอ่ะ มันต้องอัดคลิปแล้วมันถึงจะลงได้ เออ อันนี้มันก็ต้องใช้กล้องของโทรศัพท์แม่นบ่จ้ะ เออ นั่นแหละ อ๋อยก็เฮ็ดประมาณนี้แหละค่ะแต่ละมื้อ แต่ว่าไลฟ์สดก็โดนโดนเทื่อ แล้วแต่สถานการณ์ ถ้าไผอยากผ่านเร็วเร็วก็ไลฟ์สดดู๋ดู๋ อืม แต่ว่าอ๋อยก็บ่ค่อยสะดวกไลฟ์สดปานใด จักสิเว้าอิหยังเนาะ ว่าก็ได้ โอ๊ย สามนาทีแล้วไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ ส่งการบ้านพี่มาก่อน บ๊ายบาย